Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. I could never get attached. When I start to feel unattached, somehow I was in a feeling bad. Baby, I am not your dad. It's not all you want from me. I just want your company. Girls obvious, elephant in the room. We about to be don't act so confused. You're starting it, now I'm in a mood. Now we arguing in my bedroom. We play games of love to avoid it.
เฮ้เฮ้เฮ้ กระจอก
พวกแกจัดการให้เรียบร้อยด้วยล่ะ ได้เวลาที่ฉันต้องกลับละ หลังจากเกิดใหม่ได้12 ปี ก็มีหลายอย่างที่เกิดขึ้น ตอนนี้เจ้าพวกกอบลินก็อยู่โดยที่ไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว แต่กว่าจะมาถึงขนาดนี้ได้ ก็เหนื่อยพอตัวเลยล่ะ หลังจากนี้คงไม่ได้เจอกันอีกนาน เฮ้ย แกเอาค้อนข้างหลังไปใช้ดิ จะใช้มือทุบตะปูหรือไง ถึงพวกมันจะโง่ แต่ก็มีการเรียนรู้และค่อยๆพัฒนาการดีขึ้น มั้งนะ เมื่อกี้ว่ายังไงนะ พวกเธอปล่อยให้มาร์คไปเดินเล่นโดยที่เขาถูกกักบริเวณอยู่เนี่ยนะ คือว่าพวกเราขอโทษค่ะ คุณหนูบอกว่าจะไปแค่แป๊บเดียว ที่นี่น่าจะปลอดภัยนะ เดี๋ยวนะ นั่นมันเอมม่ากับฮันนานี่ ทำไมมาอยู่ที่นี่ล่ะ บอกว่าให้ไปรอในห้อง ถ้าแม่จับได้ขึ้นมาทำไง อ้าว มาร์คลูกรัก คุณหนูคะ หนีไป แม่บอกว่าไงจ๊ะ ชิป ดูแลตัวเองด้วยนะลูก เอาทุกอย่างไปหมดแล้วใช่ไหม ไปอยู่โรงเรียนก็ทำตัวดีๆล่ะ ครับ คุณหนูมาครับ ท่านบารอนฝากไว้ ให้คุณหนูครับ ตราประจำตระกูลเฟอร์ลีน ถ้าจะสมัครเข้าโรงเรียนคงต้องใช้สินะ เฮ้อ สำเนียกตัวเองไว้ด้วยล่ะ ท่านบอลลอนน่ะใจดีกับแกขนาดไหน ปากดีนะไอ้แก่ อึก ขออภัยในความหยาบคายของกระผมด้วยครับ เอมม่า ฉันฝากเฝ้าบ้านด้วยล่ะ ดูแลทุกคนให้ดีแทนฉันด้วย
อ้าย นายน้อยมาร์คลูบหัวฉันด้วยล่ะ
ตอนนี้ยังใช้ธาตุมืดไม่ได้เลยแฮะ พลังก็ยังไม่กลับมา แถมร่างมนุษย์ยังอ่อนแออีก แต่เราสามารถใช้ธาตุธรรมดาได้ครบทุกธาตุ ดิน น้ำ ลม ไฟ กับสกิลดาบที่ฝึกกับพวกอัศวิน เข้าโรงเรียนเวทมนต์งั้นเหรอ ชักยุ่งยากแล้วสิ
สมัครเข้าโรงเรียนเวทมนต์ลงทะเบียนตรงนี้ค่ะ เธอดูนั่นสิ หล่อเท่มากเลยอะชนชั้นสูงแน่เลย สวัสดีค่ะ ต้องการสมัครสอบเข้าโรงเรียนเวทมนต์ สามารถกรอกใบสมัครจ่ายค่าสมัครสอบได้เลยค่ะ
ต้องจ่ายค่าสมัครสอบด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเป็นชนชั้นสูงสามารถจ่ายทีหลังได้ค่ะ
ลืมไปซะสนิทเลยแฮะ ว่าเงินก็จำเป็น แต่ดันไม่เอามาซะได้ ลองหาทางเอาแล้วกัน เฮ้ย นั่นมันเด็กไม่ใช่เหรอ แล้วเข้ามาทำไมในบาร์วะ เอาเหล้าที่ดีที่สุดของที่นี่มา คือว่านะครับ เราไม่สามารถขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้เด็กอายุไม่ถึง18ได้นะครับ อย่าให้ฉันต้องพูดซ้ำ แล้วก็ขอข้อมูลการหาเงินไวๆของที่นี่ด้วย ครับ สรุปคือ มีการจัดแข่งประลองเวทและดาบแบบทัวร์นาเมนต์ แพ้ออกงั้นเหรอ
ใช่ครับ จริงๆ งานนี้จัดขึ้นทุกปี แต่ปีนี้น่าจะได้รับความสนใจเป็นพิเศษ เพราะมีเจ้าชายลำดับที่สองกับเจ้าหญิงลำดับที่สามของอาณาจักรลงแข่งครั้งนี้ด้วย เงินรางวัลเลยสูงเป็นพิเศษครับ
งั้นขอข้อมูลที่มีประโยชน์มากกว่านี้หน่อย
ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ยินดีต้อนรับสู่การแข่งขันรายการแรกของวันนี้
ใช้กะโหลกศีรษะออร์คมาทำเป็นหน้ากากก็ไม่ได้แย่ แต่เหม็นชิบหายเลย
แต่ก่อนที่เราจะเริ่มการประลองดาบและเวทมนต์ กระผมใคร่ขอให้ทุกคนลุกขึ้นยืนและหันหน้าไปทางทิศเหนือ และร่วมกันถวายให้เกียรติการมาร่วมการแข่งขันครั้งนี้ของพระราชาและพระราชินีของอาณาจักร งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ การแข่งขันคู่แรก ตัวเต็งจากปีที่แล้ว นักผจญภัยแรงเอ ออสการ์ และผู้ท้าจริง ที่ไม่ประสงค์จะเอ่ยนาม เริ่มแข่งได้ ดูเหมือนนักผจญภัยแรงเอ ออสการ์ จะเปิดใช้ธาตุไฟสีฟ้าที่เขาถนัดแล้วครับ
นี่น่ะเหรอ นักผจญภัยแรงเอ
ว้าว ผู้ไม่ประสงค์จะเอ่ยนาม ใช้บาเรียน้ำเพื่อป้องกันแล้วครับ
แกคิดว่าน้ำแค่นี้จะดับไฟของฉันได้งั้นเหรอ ตาย ลม ธาตุลมน่ะสามารถใช้เพิ่มพลังกายภาพและความเร็วได้
ผู้ที่ไม่ประสงค์จะเอ่ยนามเป็นฝ่ายชนะครับ ว้าว เจ้านั่นใครกันนะไม่เคยเห็นเลย
เอ๊ะ เจ้าราชานี่ออร่าแปลกๆแฮะ คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง
และคู่ต่อไปจะเป็นคู่ที่ทุกท่านอาจจะรอคอย เจ้าหญิงลำดับที่3เจ้าหญิงเฮเลนาและผู้ท้าชิง คอสโม จากตระกูลดยุค แบริก ผู้รับใช้ธาตุไฟมาอย่างยาวนาน เริ่มได้
อย่า ตาย
และผู้ชนะก็คือ เจ้าหญิงลำดับที่3เจ้าหญิงเฮเลนาต่อมาจะเป็นการแข่งขันของเจ้าชายลำดับที่2เจ้าชายผู้ที่ได้ฉายาว่าเทพบุตรแห่งการทำลายล้าง กับผู้ท้าชิง ดอน นักผจญภัยแรงดับเบิลเอผู้ที่ถือครองธาตุดิน เริ่มได้ดอนใช้ธาตุดินโจมตีใส่เจ้าชายแล้วครับ
อ้ายองค์ชายสู้ๆนะคะ
เสร็จฉันละองค์ชาย องค์ชายใช้ท่านั้นแล้วครับ พลังที่ได้มาด้วยฉายาเทพบุตรแห่งการทำลายล้าง องค์ชายเป็นฝ่ายชนะครับ
จริงๆด้วย ทั้งไอ้เจ้าจักรพรรดิกับเจ้าชาย มีออร่าคุ้นๆจริงๆด้วย ดูนั่นสิ พลังที่เขาบอกว่าเป็นพลังของจอมมารมังกร ก่อนที่จักรพรรดิรุ่นแรกจะขึ้นครองราชย์ สามารถจัดการจอมมารได้ครั้งแรกของมนุษย์ แล้วก็ได้พลังจากจอมมารมังกร แล้วพลังก็สืบทอดกันมาตามสายเลือด ใช่ ในประวัติศาสตร์มนุษย์ หลังจากฉันตายไปประมาณ 1,000 ปี พวกจอมมารตนอื่นก็เริ่มแบ่งฝั่ง จนทำให้พวกจอมมารเริ่มอ่อนแอ หลังจากนั้นก็มีวีรบุรุษมนุษย์คนหนึ่งที่สามารถจัดการจอมมารลงได้ และขึ้นเป็นจักรพรรดิองค์แรก และได้รับพลังมังกรจากจอมมารมังกร ที่ได้ฟังมาจากพวกกอบลินที่เล่ากันมา ก็หลังจากที่แบ่งฝั่งว่าจะมี Dragon Lord Monster Lord Vampire Lord Darkness Lord ฉันรู้จักพวกมันดี แต่ว่า Demon Lord ที่มาใหม่ นี่ใครก็ไม่รู้ สมัยที่ฉันเป็นราชาปีศาจที่ได้คุมทุกทวีป ดูเหมือนจะไม่มี
Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I ain't playing by your rules.